เอาละค่ะเข้าสู่ช่วงที่ 3 นะคะ ใน section ที่ 3 นี้ลี่เชื่อว่าหลายคนรอคอยเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นช่วง Q&A ค่ะคำถามยอดฮิตคลายข้อสงสัยคลายข้อคาใจกันเกี่ยวกับ Phytovy Probiotic ของเรานะคะ ตอนนี้ลี่ให้ทีมงานรวบรวมคำถามเอาไว้ให้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้คำถามไหนกดหัวใจรัวๆมาได้เลยพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ แน่นอนว่าลี่ไม่ได้พูดอยู่คนเดียวแน่นอนนะคะ ผู้ที่จะมาตอบคำถามของเราทั้งหมดนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์กลุ่ม Nutritional นั่นเองนะคะ คุณณรัชพันธ์ธิรศักดิ์หรือว่าพี่เก๋นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลี่
พี่เก๋ค่ะคำถามตลอดไลฟ์นี้คือเยอะมากๆเลย มีหลากหลายคนอยากรู้ ซึ่งคำถามยอดฮิตที่ทีมงานเรารวมมาให้นะคะ คือคำถามแรกคือ Phytovy Probiotic ตัวนี้ดียังไงบ้างคะ
โอ้แน่นอนเลยค่ะเขาเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดีให้กับลำไส้ของเรานะคะในลำไส้ของเรามันก็เหมือนระบบนิเวศนะคะเหมือนสังคมชนิดหนึ่งที่มันจะต้องมีทั้งจุลินทรีย์ที่เป็นชนิดดีๆเพื่อคอยดูแลและปกป้องเราแล้วก็มีเจ้าตัวร้ายนะคะเขาก็จะเข้าไปเพิ่มเจ้าตัวจุลินทรีย์ชนิดดีๆให้กับระบบทางเดินอาหารของเรานะคะแล้วก็ปรับนะคะสมดุลจุลินทรีย์ภายในลำไส้นะคะให้มีตัวดีมากกว่าตัวร้ายนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้อันนี้ดีเลย
อันนี้สำคัญเลยโดยเฉพาะในภาวะนี้ก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ โอ้อันนี้จำเป็นมากนะคะเพราะเราพยายามหาหลายตัวมาเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย
นะคะโดยเฉพาะ ใช่โดยเฉพาะตอนนี้ที่โรคระบาดก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ยสำคัญมากนะคะเขามีงานวิจัยเยอะแยะเลยนะคะว่าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยถูกสร้างจากลำไส้มากถึง 70%ใช่ค่ะนะคะแล้วก็เขาก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับผนังลำไส้เราด้วยนะคะแล้วก็ลดภาวะลำไส้แปรปรวนลดอาการท้องผูกท้องเสียใครที่มีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ โหเยอะมาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินอะไรนิดหน่อยท้องเสียง่ายหรือว่าท้องผูกง่ายนะคะเขาก็จะไปช่วยปรับให้นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยก็คือช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามินนะคะ
อ๋อ ค่ะ โอ้โหดีมากเลย ค่ะ
ช่วยสังเคราะห์วิตามินโดยเฉพาะวิตามิน B นะคะ B8 และ
อ๋อ
B12 สังเคราะห์จากโปรไบโอติกนะคะแล้วก็ช่วยส้ร้างวิตามิน
ค่ะ โอ
K ด้วยนะคะโดยเขาจะเอากากใยจากผักผลไม้ที่เราทานเข้าไปไปสังเคราะห์เป็นวิตามิน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
K2 นะคะ
คือให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นเร็ว่ขึ้นอ๋อ
ใช วิตามิน K เนี่ยจะสำคัญในเรื่องของการแข็งตัวของเลือด
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นถือว่าสำคัญมากๆเลยแล้วก็ช่วยปรับสมดุลทางด้านอารมณ์ด้วย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ช่วยผ่อนคลายความเครียดใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าลำไส้คือสมองของเราด้วยนะคะช่วยปรับอารมณ์ฮอร์โมนแห่งความสุขเซโรโทนินถูกสร้างจากลำไส้นะคะ
<laughs> เหรอคะ อุ๊ยอันนี้จำเป็นมากเลยนะเพราะช่วงนี้เราเครียดกันมากจริงๆอ่ะอ๋อค่ะ
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ช่วยทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้น
ค่ะ
ใครที่แบบว่ากินนิดกินหน่อยก็อ้วนโปรไบโอติกช่วยได้ค่ะนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวพรรณดีขึ้นนะคะแล้วก็ลดสิวอักเสบใครที่
อืม ค่ะ
มีอาการเป็นสิวเรื้อรังเป็นสิวอักเสบพ้นวัยรุ่นแล้วพ้นวัยที่ใช
ค่ะ อ๋อแต่ทำไมยังมีสิว่
อันนี้คือต้องปรับที่โปรไบโอติกเลยค่ะ
ค่ะ มันเหมือนเกี่ยวกันไหมคะว่าพอเราขับถ่ายได้ดีเราเอาของเสียออกไปร่างกายของเรามันก็เลยเหมือนแบบ fresh ขึ้นพวก
ใช่ค่ะ
สิวพวกอะไรที่มันเกิดจากการสะสมของสิ่งไม่ดีมันก็จะได้เคลียร์ออกไปเกี่ยวไหมคะ
ใช่ค่ะเขาจะไปสร้างจุลินทรีย์ดีๆให้เรา
อ๋อ
ซึ่งเขาก็จะช่วยลดอาการอักเสบเหล่านั้นนะคะไปจัดการกับเจ้าเชื้อที่ไม่ดี
ค่ะ อ๋อ
นะคะเพราะพวกนี้มันจะเป็นสาเหตุของการที่ทำให้เรามีสิวอักเสบเยอะขึ้นนะคะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะตัวเดียวแบบเหมือนเคลียร์ทั้งร่างเลย
ทั้งหมดเลยค่ะ
อ่ะถ้ามันน่าทานขนาดนี้ประโยชน์มันเยอะขนาดนี้งั้นลี่ขอถามคำถามต่อไปเอง
ค่ะ
ลี่อยากทานแล้วค่ะพี่เก๋แต่คราวนี้ตัว Phytovy Probiotic ตัวเนี้ยเราทานได้บ่อยแค่ไหนแล้ววันหนึ่งจริงๆควรทานวันละกี่ซองคะ
ค่ะเราทานได้ทุกวันเลยนะคะเพราะว่าสมดุลจุลินทรีย์ในร่างกายเราเนี่ยต้องถูกสร้างถูกเติมทุกวันนะคะเราสามารถทานได้วันละ1-2ซองนะคะหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะถ้าเรามีปัญหาสุขภาพนะคะแล้วก็เราทานไปแล้วเนี่ยประมาณ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อเหรอคะ ค่ะ
7-14 วันเนี่ยเขาจะช่วยปรับสมดุลภายในลำไส้ให้เรานะคะ
อืม
30 วันเนี่ยเขาก็จะปรับทั้งหมดเลยเสริมสร้างภูมิต้านทานด้วยแล้วก็ป้องกันอาการภูมิแพ้ด้วยนะคะ
ค่ะ อุ้ยเหรออย่างลี่เป็นคนแบบแต่ก่อนอะช่วงเด็กๆไม่เป็นเลยพี่เก๋ภูมิแพ้ไม่มีแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นภูมิแพ้ผิวหนังเหมือน่โดนอะไรนิดนึงก็คันเดี๋ยวตุ่มก็ขึ้นคือเกี่ยวไหมคะ
ใช่ ใช ใช่เดี๋ยวนี้คนเป็นเยอะก็คืออยู่ดีๆก็แพ้ผื่นเป็นผื่นไหม้บางคนไปต่างจังหวัดไปอาบน้ำเป็นผื่น
อ๋อเหรอ โอ ใช่ อ๋อ อ๋อลี่เป็น
ก็บอกว่าแพ้น้ำจริงๆเราไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วก็คือเพราะว่าเรามีแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีเยอะกว่า
ค่ะ ค่ะ มันอยู่ที่ร่างกายเราเองไม่ได้เกี่ยวกับที่ไหนเลยอ๋อ
ใช่ค่ะเขาก็เลยขึ้นมาเล่นงานเรานะคะจะออกเร็วที่สุดก็คือผิวหนังตอนนี้ตรงนี้จะช่วยได้นะคะ
โอ้โห โอ้ใช่เลยรีบเป็นเป๊ะมาก
ถ้าทานไปสัก45วันเนี่ยเขาก็จะเสริมสร้างภูมิต้านทานภายในร่างกายเราจากภายในออกมาสู่ภายนอกเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ
ผิวพรรณสดใสขึ้นนะคะส่งผลให้สุขภาพโดยรวมของเราเนี่ยดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้น
ค่ะ <laughs> ชอบจัง
ความเครียดลดน้อยลงนะใครที่แบบคนที่บ้านเอ๊ะดุจังช่วงนี้จับทาน
ค่ะ อืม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 
ผลิตภัณฑ์ของเราสัก45วันจะอารมณ์ดีขึ้น
เท เทเลย Phytovy Probiotic เทให้ทานเลยโอเค
อ่ะฮะ ปรับอารมณ์ได้นะคะถ้าทานถึง60ถึง90วันนะคะยาวนาน90วันเนี่ยเสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกายทั้งหมดเลยแล้วก็ปรับสมดุลภายในร่างกายหมดเลยด้วยนะคะ
ค่ะ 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 อ๋อ อย่างนี้เราคือสามารถทานได้ไปยาวๆดูแลตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
ทานได้เลยค่ะเพราะว่า ในลำไส้เราเนี่ยมันจะต้องมีจุลินทรีย์ตัวดีๆเนี่ยมากกว่าตัวที่ไม่ดีนะคะและในแต่ละวันที่เราขับถ่ายออกมา
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ในอุจจาระเรารู้ไหมคะน้องลี่มันจะมีซากศพของจุลินทรีย์ที่
อ๋อ ยังไงคะ อ๋อ
เสียชีวิตแล้วหมดอายุขัยแล้วอะ
อ๋อ
มากกว่าครึ่งอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทานเติมไปทุกวันมันก็จะช่วยเติมจุลินทรีย์ตัวดีๆเพื่อรักษาสมดุลจุลินทรีย์ดีๆในร่างกายเรา
โอ้โห ค่ะ อืม อ๋อเออไม่น่าล่ะถ้าสมมติเราไม่มีจุลินทรีย์ดีพอเรามันตายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปกับอุจจาระเราเรื่อย
ใช่เราก็จะเหลือแต่ตัวร้ายไง
โอ้เพราะฉะนั้นต้องทานเนาะ
ใช่ค่ะต้องทานเติมทุกวัน
และอย่างนี้ถ้าสมมติว่า เราทานตัว Phytovy Probiotic ไปทุกวันทุกวันเรื่อยๆเนี่ยจริงๆมันจะมีผลข้างเคียงไหมคะ
ไม่มีนะคะก็อย่างที่พี่เก๋บอกเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยเราจะสูญเสียไปทุกวัน
อ๋อเหรอ ค่ะ ค่ะ
ปะปนไปกับอุจจาระอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทานเติมเข้าไปทุกวันถ้าไม่มีสิเป็นผลเสียที่มากกว่าเป็นผลเสียอย่างเยอะเลยนะคะ
อ๋อ อืม แล้วถ้าสมมติอย่างคนที่เริ่มทานตอนแรกเลยล่ะคะช่วงแบบวันสองวันแรกหรืออาทิตย์แรกมันจะมีผลอะไรบ้างไหมคะถ้าไม่เคยทานมาก่อนเลย
ค่ะ ก็อาจ ช่วงแรกๆนะคะ7วันแรกก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะก็คืออาจจะมีอาการที่ลำไส้เราปรับในการรับจุลินทรีย์ตัวดีๆเข้าไปก็อาจจะมีเลอบ้างผายลมบ้างท้องอืดบ้างใช่ค่ะมันเป็นการต่อสู้กันตัวดีๆเริ่มเพิ่มเข้ามาแล้วเขาก็จะไปจัดการยึดอาณาเขตไอ้เจ้าตัวที่ไม่ดีที่มันยึดไว้ก็จะมีอาการออกมาบ้างแต่ว่าอาการพวกนี้ก็จะหายไปภายใน1สัปดาห์
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า เหมือนขับลมปรับสมดุลอ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อแค่สัปดาห์เดียวก็ปรับสมดุลได้เรียบร้อยแล้ว
นะคะ ได้ค่ะ
งั้นคำถามต่อไปเลยอันนี้รวบรวมมาจากคนที่ถามในช่วงต้นไลฟ์นะคะ
ค่ะ
คือหลายคนถามมาว่าจริงๆแล้วสามารถทาน Phytovy Probiotic ตัวเนี้ยได้มากกว่าวันละ1ซองไหมคะ
ได้มากกว่าวันละ1ซองค่ะแต่ก็ดูจากร่างกายเราเป็นหลักถ้าใครที่มีอาการเป็นผื่นง่ายแพ้ง่าย
ค่ะ ลี่
ท้องเสีย
<laughs> ค่ะ
ก็ง่ายไม่ทานส้มตำจานเดียวกับเพื่อนเพื่อนไม่มีใครท้องเสียเลยแต่เราท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าแบคทีเรียในร่างกายคุณเนี่ยมีตัวที่ไม่ดีเยอะกว่าตัวดี
อ๋อ ค่ะ อ๋อ มันเลยอ่อนแอนิดนึงก็ไปแล้ว
ช่วงใช่ค่ะคุณก็อาจจะต้องทานมากกว่าวันละ1ซองเพื่อปรับนะคะเพราะอย่าลืมว่าในร่างกายเราเนี่ยเราต้องมีจุลินทรีย์ดีๆเนี่ยมากถึง 85% ให้ตัวไม่ดีมีแค่
ค่ะ ค่ะ โหเยอะมากเลยนะ
15% อันนี้คืออันนี้จะดีต่อร่างกายเพราะฉะนั้นเราทานเสริมได้และอีกกลุ่มหนึ่งที่ควรจะทานเพิ่มก็คือคนที่ทานยาปฏิชีวนะ
โห ค่ะ ค่ะ อ่า
ยาฆ่าเชื้อพวกนี้เวลายาฆ่าเชื้อเวลาเราทานลงไปเนี่ยมันไม่รู้ไงคะว่าเชื้อตัวไหนดีเชื้อตัวไหนไม่ดีมันฆ่าเกลี้ยง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมอ๋อมันฆ่าหมดอื
ใช่ค่ะแล้วก็บางคนวัยน้องๆวัยรุ่นเป็นสิวทายาฆ่าเชื้อ
ม ค่ะ ค่ะ โอ้ใช่
สิวคุณจะไม่เป็นแต่คุณจะไม่มีแบคทีเรียตัวดีๆเลย
อ๋อเพราะมันก็กระทบไปถึงร่างกายข้างในเหมือ่นกัน
ใช อันนี้จะอันตรายต่อสุขภาพมาก เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราทานยาพวกนี้ติดต่อกันเรื้อรัง
ค่ะ
เราควรทานเพิ่มเพื่อไปสร้างเหล่าทหารที่ดีๆนะคะ
อืม ค่ะ
คือสร้างจุลินทรีย์ตัวดีๆเพิ่มเข้าไปค่ะ
อ๋อเอออันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะ เราไม่เคยรู้แล้วเราทานทายาสิวกินยารักษาสิวเอาตายเป็นที่ลำไส้จุลินทรีย์ฉันตายไปด้วย
ใช่ค่ะ คุณจะไม่เป็นสิว คุณจะไม่เป็นสิวแต่คุณจะเป็นมะเร็งในอนาคต
เออ อุ้ยน่ากลัวมาก
ค่ะ เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย 70% ถูกสร้างจากโปรไบโอติกในลำไส้เรา
เพราะมันไปฆ่าสิ่งที่ป้องกันมะเร็งให้เราไปหมดเลยอุ้ยอันนี้น่ากลัวเพราะฉะนั้นรีบเติมโปรไบโอติกเข้าไปนะคะ
มันฆ่าหมดเลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และสำหรับใครก็ตามที่ตอนนี้เริ่มอยากจะทานแล้วค่ะสำหรับ Phytovy Probiotic ฟังดีๆเลยนะคำถามนี้น่าสนใจจริงๆ คือเราควรจะทานตอนไหนแล้วก็แต่ละวันเนี่ยเราทานกับพวกอาหารได้ไหมหรือทานกับเครื่องดื่มต่างๆได้ไหมคะ
นะคะสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ Phytovy Probiotic เนี่ยแนะนำให้ทานตอนท้องว่าง
ค่ะ อื
ช่วงไหนก็ได้จะก็ตื่นนอนมาทานเลยก็ได้พี่เกดจะทานตอนตื่นนอนนะคะตอนช่วง focus group ได้ทานก็ทานตอนตื่นนอนตื่นถึงทานเลยหรือว่าก่อนอาหารช่วงที่เราท้องว่างอยู่หรือถ้าลืมทานอาหารไปแล้ว
ม ค่ะ ค่ะจำง่ายสุดเนาะตื่นเช้า มา ค่ะ ค่ะ อ่า
หลังอาหารก็ได้แต่ปล่อยให้ช่วงท้องว่างหลังจากทานอาหารไปแล้วสัก3ชั่วโมงเพื่อเพิ่มการดูดซึมที่ดีขึ้นแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทานได้กับอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดยกเว้นของร้อน
อื
นะคะก็คือ
ม
จะโรยบน อาหารที่ไม่ร้อนได้เครื่องดื่มที่ไม่ร้อนได้หมดใช่ค่ะแต่ว่าระวังของร้อนเพราะของร้อนจะทำให้เขาตาย
สลัดผักอย่างนี้แล้วก็โรยลงไปได้อ๋อ อ๋อ
จะทำให้น้องเขาเสียชีวิตนะคะ
ค่ะงั้นลี่แนะนำจริงๆถ้าสมมติเราไปใส่ในอาหารเรียกว่าสลัดผักนี่ work มากหรือถ้าเป็นของเย็นแบบเทลงไปผสมลงไปในซีเรียลตอนเช้าอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเครื่องดื่มเย็นๆใส่ได้เลย
อ๋อ อุ้ยเลิศกินง่าย
ทานไปเลยได้เลยใช่ค่ะแล้วก็ถ้าโรยบนอาหารก็ให้ทานอาหารนั้นให้หมดภายใน30นาที
ค่ะ อ๋อมันจะได้ยังอยู่เต็มๆอ๋อและอย่างนี้ค่ะสำหรับคนที่ทานพวกเจทานพวกอาหารมังสวิรัติอย่างเงี้ยสามารถทาน
ใช่ค่ะยังอยู่ครบนะคะ
Phytovy Probiotic ได้ไหมคะ
ทานได้เลยค่ะทานได้เลยนะคะสบายใจได้เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะอ่ะ งั้นถ้าเจไปแล้วเออมังสวิรัติไปแล้วรีบถามถึงกลุ่มน้ำตาลดีกว่า บางคนบอกว่าอยากเพิ่มจุลินทรีย์ดี
อืม
อยากมีโปรไบโอติกนี่แหละ
อืม
แต่กลัวอ้วน กินแล้วมันจะอ้วนไหม มันมีน้ำตาลหรือว่ามีพวกกลูเตนไหมคะ
โอ้อันนี้ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าความหวานที่เราใส่ไปใน
อ๋อ
Phytovy Probiotic ของเราเป็นอะซีซัมแฟมเค
คืออะไรคะ
เป็นสารให้ความหวานเป็นสารทดแทนน้ำตาลซึ่งไม่มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดเลยเพราะฉะนั้นคืนเป็นเบาหวานทานได้สบายใจค่ะไม่มีแคลอรี่แล้วก็ไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะแล้วของเราก็ไม่มีกลูเตน
อ๋อ อ ม ค่ะ อ๋อ อุ้ยเลิศ
นะคะสบายใจได้ปลอดภัยดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ลี่เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนเริ่มกดสั่งแล้ว
อยากทานแล้วใช่ไหมคะ
นักธุรกิจ Success More เราสั่งกันรัวๆเลยแต่คราวนี้สมมติบางคนอาจจะสั่งไปตุนนะคะ
เออ อืม
สมมติเขาสั่งไปเยอะมากๆเลยเราควรจะเก็บตัว Phytovy Probiotic เก็บยังไงต้องหลีกเลี่ยงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ หนึ่งไม่แนะนำให้เอาเข้าตู้เย็น
อ้าวเหรอ
นะคะให้วางอยู่ในอุณหภูมิห้องปกติแต่ระวังอย่าให้โดนของร้อนอย่าวางใกล้ของร้อนมีที่หนึ่งที่พี่เก๋อยากจะบอกว่าไม่ให้วางก็คือบนหลังตู้เย็น
ค่ะ อ๋อ เพราะมันร้อน
เพราะมันร้อนมันจะคายละอายบนหลังตู้เย็นนะคะบนไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรืวางเลยนะคะเพราะมันจะทำลายคุณค่าค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ ม ค่ะ ก็คือเอาง่ายหาอุณหภูมิห้องดีๆวาง
ปกติเนี่ยค่ะใช่ค่ะไม่โดนแดดไม่โดนของร้อน
อ๋อ ค่ะ
นะคะ
อ่ะก็เก็บกันได้ตุนกันได้สบายใจ
สบายใจ ใช่ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นค่ะนะคะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ค่ะนอกจากพวกผู้ใหญ่แล้วเนี่ยลี่เชื่อว่าหลายๆคนเป็นคืออย่างลี่เองอ่ะมีเพื่อนที่มีเป็นคุณแม่แล้ว
ค่ะ
มีน้องเด็กๆลูกๆเนี่ยบางที
ไม่ทานผัก
ใช่พอเขาไม่ทานผักพอเด็กไม่ชอบทานผักเด็กชอบ่ทานแต่แป้งทานแต่ขนมปัง
เยอะมาก ใช ใช่
คราวนี้เด็กๆถ่ายยากคราวนี้ค่ะไอ้ตัว
อืม
Phytovy Probiotic ตัวเนี้ยเด็กๆทานได้ไหมคะ
ดีมากทานได้ถ้าเด็กนะคะเริ่มอมได้เริ่มเคี้ยวได้ทานขนมได้ก็ทานโปรไบโอติกของเราได้ปลอดภัยมากๆมันจะทำให้เป็นการไปสร้างแบคทีเรียตัวดีๆให้น้องเขานะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะปรับสมดุลระบบขับถ่ายเขาเองแต่แบคทีเรียตัวดีๆที่เขาไปสร้างมันไม่ใช่แค่ระบบขับถ่าย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มันจะส่งผลให้น้องถึงระบบภูมิต้านทานของน้องเองนะคะ
โอ้จริงด้วยเพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะ
อารมณ์ ความจำด้วยค่ะการมีสมาธิในการเรียนรู้มันมีงานวิจัยนะคะเขาให้เด็กที่สมาธิสั้นหรือเป็นออทิสติกเนี่ยค่ะในต่างประเทศนะคะหรือแต่ในเมืองไทยก็มีแล้วนะคะ
เหรอคะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้ดูแลรักษาด้วยโปรไบโอติก
เหรอคะช่วยเรื่องของความจำสมาธิ
ใช่ค่ะ สมาธิ
หรือมันเกี่ยวกับวิตามินบีเพราะบีบำรุงประสาทสมองอ๋อ
ช่วยใช่ค่ะ B มันจะเกี่ยวกับสมองใช่ค่ะแล้วก็การหลั่งฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความสุข
ค่ะ
หลายๆอย่างถูกสร้างจากลำไส้
อุ้ยดีจังเลยอ่ะกลายเป็นว่า
ใช่ค่ะเขาก็
ง่ายๆ เด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุทานได้ทุกวัย
ทานได้หมดเลยใช่ค่ะ
จบเลยนะคะ
ค่ะ
และตอนนี้หลายๆคนเริ่มมีคำถามนี่เชื่อว่าเป็นคำถามที่ลี่คิดมาตั้งแต่ตอนต้นแล้ว ว่าก็ในเมื่อจุลินทรีย์ดีๆ พวกนี้บางทีเขาบอกว่าอยู่ในโยเกิร์ตอยู่ในอาหารหมักดองที่มีโปรไบโอติกอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติบางคนอย่างลี่เองลี่เป็นคนกินนมกินโยเกิร์ตเยอะมาก
อืม
บางทีก็มีอาหารหมักดองบ้าง คืออย่างเงี้ยเราได้โปรไบโอติกมากๆพอไหมคะ เราควรจะต้องเสริมด้วย Phytovy Probiotic หรือเปล่า
ต้องเสริมค่ะเพราะอย่างอาหารจำพวกโยเกิร์ตเนี่ยแน่ๆเลยถ้าเราซื้อทั่วไปลี่ชอบรสอะไร
อ๋อเหรอคะ อ๋อ ลี่โอ้ยลี่ชอบหมดเลยสตรอเบอรี่ก็มีวุ้นมะพร้าวก็มีขออร่อยไว้ก่อน
อ่า ใช่ไหมเออเหมือนกัน ถูกปะ
ค่ะ
น้ำตาล
โอ้จริงอ้วนนะ
ที่หนูจะได้เยอะกว่าโปรไบโอติกนะได้เยอะกว่าจุลินทรีย์ดีก็คือน้ำตาลส่วนมากโยเกิร์ตที่เรากินกันนี่ก็คือเราเอาอร่อยไงคะ
ค่ะ อืม โอ้จริงด้วย ค่ะ
ก็คือ1น้ำตาลเยอะ
อืม
2จำนวนของแบคทีเรียดีๆที่มันจะยังคงมีชีวิตอยู่มันน้อยมาก
โอ้เพราะเราโดนแช่เย็นจัดๆบางทีโดนการขนส่ง
น้อยมาก ใช่แล้วเราซื้อออกมาแล้วกว่าเราจะถึงบ้าน
อ๋อ โอ้จริง
ถูกไหมคะมันก็ไม่ได้ถูกควบคุมอุณหภูมิตลอดเวลานะคะแล้วก็สายพันธุ์ที่อยู่ในโยเกิร์ต
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ของจุลินทรีย์ที่อยู่ในโยเกิร์ตเนี่ย
ค่ะ
มีเพียงบางสายพันธุ์
อ๋อ
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราทานพวกโยเกิร์ตหรือของหมักดองพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีทั้งจุลินทรีย์ตัวที่ดีแล้วก็ไม่ดี
ค่ะ อ้าว
ส่วนมากเราก็จะได้ตัวที่ไม่ดี
เหรอคะมีไม่ดีอยู่ด้วยเหรอ
เข้าไปมากกว่าใช่ค่ะนะคะถ้าเขาหมักดองแบบไม่สะอาดเช่นผักดอง
อ้าวไม่เคยรู้เลย ค่ะ
เราแน่ใจไหมคะว่าจะสะอาด
โอ้จริงด้วยเนาะบางทีกิมจงกิมจิเนาะเราถ้าที่ไหนสะอาดมันก็โอเคกับเราแต่ถ้าสมมติเจ่อที่ไม่สะอาดเราก็ไม่รู้อยู่ดี
ถูกไหมคะ ใช่เราก็ไม่รู้ ใช ใช่ค่ะบางสายพันธุ์แล้วก็อายุของเขาจะสั้นแต่ว่าถ้าเป็น
อ๋อ ค่ะ
Phytovy Probiotic ของเรานะคะจุลินทรีย์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเราทำการเคลือบเขาด้วยเทคโนโลยี5
ค่ะ ค่ะ อืม
layer เคลือบเขาถึง5ชั้นเพื่อให้เขาสามารถเดินทางผ่านกรดที่เข้มข้นกรดแก่ในกระเพาะ
ค่ะ อ๋อ ทางเดินอาหารกว่าจะไปถึงลำไส้เราอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะผ่านไปจนถึงลำไส้เล็ก
ค่ะ
ลำไส้เล็กกรดในกระเพาะเป็นกรดแก่เข้มข้นแล้วลำไส้เล็กเป็นด่างที่เข้มข้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ โอ้ทั้งกรดทั้งด่าง
มันจะต้องเป็นสายพันธุ์ที่แข็งแรง
ค่ะ
มันจะต้องมีเทคโนโลยีพิเศษซึ่งเราใส่ไปใน Phytovy Probiotic ที่เราเคลือบจุลินทรีย์ของเราถึง5ชั้นนะคะให้เขาสามารถเดินทางผ่านกระเพาะอาหารผ่านลำไส้เล็กไปจนถึงปลายทางลำไส้ใหญ่ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ฟื้บไปให้ตรงจุด
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เจ้าจุลินทรีย์ที่โปรไบโอติกที่อยู่ในโยเกิร์ต
อ๋อ ค่ะ
กิมจิหรือผักดองทั่วไปเขาไม่ได้ใส่เทคโนโลยีพวกนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเราทานเข้าไปเนี่ยเราก็จะเหลือเจ้าตัวจุลินทรีย์ดีๆไปถึงน้อยค่ะ
อืม อื ม ค่ะ อ๋อมันก็ไม่พออยู่ดี ยังไงก็ควรจะเสริมเข้าไปให้มันถูกจุดจริงๆ
ใช่ค่ะ ทานเสริม ใช่ค่ะ
และอย่างนี้สำหรับคนที่แบบแพ้นม คือหมายถึงว่าแพ้แลคโตสในนมอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถย่อยแลคโตสได้
อืม ค่ะ
ใครเป็นบ้าง ใครเป็นยกมือ ยกมือไม่ได้กดหัวใจมา กดไลค์มานะคะ ใครเป็นแบบนี้บ้าง อย่างเงี้ยกลุ่มเนี้ยสามารถทาน Phytovy Probiotic ได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะเพราะข้อดีของ Phytovy Probiotic ของเราเนี่ยนะคะเขาสามารถผลิตนะคะ ผลิตเอนไซม์ที่จะย่อยน้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนมได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่แพ้นมเนี่ยสามารถทานได้เลยนะเขาจะย่อยจนน้ำตาลที่อยู่ในนมเนี่ยเหลือน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อุ้ยดีเลยอ่ะเอ็ง
ค่ะ
พูดไปพูดมาเหมือนทานได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆแล้วก็ทุกกลุ่มอายุเลยนะคะอีกหนึ่งอย่างตอนนี้เรียกชื่อว่านักธุรกิจ
ใช่ค่ะ
Success More หลายๆท่านบางทีทานตัวไฟโตวีอยู่แล้วมีคำถามขึ้นมาค่ะว่าแล้วอย่างเงี้ยจะสามารถทานตัว Phytovy Probiotic ควบคู่ไปกับไฟโตวีเดิมได้ไหมมันจะแบบไปดีท็อกเอาจุลินทรีย์ออกไปจากร่างกายเราหรือเปล่าอ๋อ
ดูดออกไปไหมใช่ไหมคะไม่โดนค่ะสามารถทานควบคู่กันได้เลยเพราะอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
Phytovy Probiotic ของเรานะคะถูกเคลือบด้วยเทคโนโลยี five layer นะคะก็คือเคลือบถึง5ชั้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะทนนะคะต่อน้ำย่อยนะคะต่อระบบขับถ่ายได้ดีไม่ต้องกลัวค่ะเขาจะไม่สูญเสียไปพร้อมกับการขับถ่ายของเรานะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือคู่กันเลย
เขามีประสิทธิภาพในการยึดเกาะผนังลำไส้ดีเกาะแน่นมากนะคะ
โอ้ยชอบจังเลยเห็นภาพเลยอ่ะตอนนี้อาลี่เห็นนะคะน้องกุ้งคอมเมนต์เข้ามาข้างในไลฟ์ของเราว่าสำหรับใครก็ตามที่เป็นเหมือนน้องกุ้งนะฟังไปพร้อมกันเลยนะคะน้องกุ้งบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบกินนมเปรี้ยวกินยาคูอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าน้องกุ้งชอบกิน น้องกุ้งบอกว่ากินนมเปรี้ยวกินยาคูอยู่แล้วอย่างเงี้ยในนั้นมันก็มีแลคโตบาซิลัสที่เราได้ยินกัน
ใช่
แล้วยังจำเป็นต้องมาทาน Phytovy Probiotic เพิ่มไหมคะ
ใช่เลยเป็นความเข้าใจของคนเราจะซื้อนมเปรี้ยวทานซื้อ
ก็เรารู้สึกเป็นจุลินทรีย์ดี
ยาคูมีแลคโตบาซิลัสเติมเข้าไปก็อย่างที่บอกค่ะว่า
ใช่ ค่ะ
จำเป็นต้องทานค่ะเพราะว่าหนึ่งในนั้นมีจุลินทรีย์ที่ยังคงมีชีวิตเหลือน้อย
อ๋อเหมือนเดิมเหมือนกันเลยค่ะ
แล้วที่ได้เยอะอย่างที่บอกน้ำตาลเยอะกว่านะคะแล้วก็จำนวนสายพันธุ์นะคะก็น้อยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความทนทานที่เขาจะสามารถผ่านกรดในกระเพาะ
น้ำตาล <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ไปได้จนกระทั่งถึงลำไส้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
น้อยมากๆเพราะฉะนั้นต้องทานเสริมอยู่ดีค่ะ
ยังไงก็ต้องเสริมเนาะ
แนะนำให้ทานเสริมค่ะ
งั้นสุดท้ายขอย้ำตรงนี้อีกหนึ่งคำถามเลยไปไหนๆเรามาในเรื่องของทางนมเปรี้ยวในเรื่องของยาคูแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบระหว่างตัว Phytovy Probiotic ตัวนี้กับตัวนมเปรี้ยวทั่วไปตามท้องตลาดมันต่างกันตรงไหนบ้างคะ
ค่ะแน่นอนเลยค่ะเรามีจุลินทรีย์พี่เก๋ย้ำเรามีจุลินทรีย์ที่ยังคงมีชีวิตมากกว่าแน่นอนนะคะเพราะเรานะคะวิจัยหนึ่งในการล็อกเขาด้วยเคลือบเขานะคะแล้วก็เลือกสายพันธุ์ที่แข็งแรงนะคะในร่างกายเราเนี่ยแต่ละอวัยวะเนี่ยใช้จุลินทรีย์ที่ทนต่อและต่อสภาวะต่างๆเนี่ยแตกต่างกันนะอย่างถ้าเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในช่องปาก
ค่ะ อืม สายพันธุ์เยอะกว่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
เขาก็จะต้องทนกับน้ำท่วมได้ดีเพราะเวลาที่เราดื่มน้ำเข้าไปน้ำเยอะใช่ไหมคะเขาต้องเป็นสายพันธุ์ที่ทนน้ำท่วมได้ดีใช่ค่ะส่วน
อ่า ค่ะ ต้องเกาะได้ดีต้องไม่หลุดไปกับน้ำอืม
จุลินทรีย์ที่อยู่กับผิวพรรณผิวหนังของเราก็ต้องทนกับไขมันได้ดี
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าผิวหนังของเราเนี่ยเป็นไขมันนะคะแล้วก็จุลินทรีย์ที่จะผ่านกระเพาะไปได้เนี่ยมันต้องทนกรดได้ดี
ค่ะ อื
ถูกไหมคะ
มค่ะ
รวมไปถึงจุลินทรีย์ที่จะสามารถอยู่ในลำไส้ใหญ่เราได้ต้องทนกลิ่นเหม็นได้ดีค่ะเพราะถ้าลำไส้ใหญ่เรามันมีกลิ่นนิดนึงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย่เราคัดเลือกสายพันธุ์ที่มีความคงทนแต่ละสภาวะให้เหมาะกับแต่ละส่วนของร่างกายเรามากถึง10สายพันธุ์นะคะแล้วก็เยอะถึง
<laughs> ค่ะใช อืม ค่ะ
20,000 ล้านตัว
โอ้เยอะ
เยอะมากๆ
อันนี้ชัดเลยว่าแตกต่างเยอะมากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครบอกทานนมเปรี้ยวแล้วอาจจะทานต่อได้แต่ว่ายังไงเราควรจะเสริมให้มันตรงจุดไปเลย
ค่ะ โอ้ ของเราเนี่ยเฉพาะเจาะจงตรงจุดทนถึงจุดเป้าหมายที่จะไปดูแลในแต่ละส่วนได้แล้วก็ครอบคลุม10สายพันธุ์
ค่ะ อ๋อ โอ้โห ชอบตรงนี้นะคะและตอนนี้ค่ะมีนักธุรกิจ
ค่ะ
Success More บางท่านบอกว่าทานตัว Phytovy อยู่แล้วใช่ไหมคะ มีคำถามว่าแล้วอย่างนี้จะสามารถแบบทานคู่กันได้ไหมหรือจริงๆทานแค่ Phytovy อย่างเดียวพอหรือเปล่าไม่ต้องเติม Phytovy Probiotic เข้าไปได้หรือเปล่าคะ
แนะนำให้ทานควบคู่กันค่ะ
อ๋อทานคู่กันเลยอ๋อ
ใช่ค่ะทานควบคู่กันอย่าง ผลิตภัณฑ์ Phytovy Probiotic ก็จะให้ทานตอนท้องว่างนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
Phytovy ให้ทานก่อนนอนเหมือนเดิมนะคะเพราะการทำงานของเขาต่างกันค่ะ Phytovy เขาจะเน้นในเรื่องของการขับของเสียดีท็อกลำไส้นะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Phytovy Probiotic จะปรับสมดุลลำไส้เพิ่มภูมิต้านทานเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีๆที่มีประโยชน์ให้กับใช่ค่ะ
อ๋อทำคนละหน้าที่แล้วก็กินกันคนละเวลามันก็ไม่ได้แล้วอย่างที่บอกคำถามช่วงแรกว่ามันก็ไม่ได้ดีท็อกจุลินทรีย์ดีเราออกไปนะมันกินคนละช่วงทำงานไปเสร็จแล้วค่อยไปดีท็อกของเสียออก
กินคนละเวลา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่พอเราทานน้องเขาเข้าไปน้องก็จะยึดเกาะไว้เลยค่ะ <laughs> นะคะ
อ๋อ อ๋อ อ่ะงั้นทานคู่กันจำเป็นนะคะยังไงก็จำเป็นต้องทานตัว
ค่ะ
Phytovy Probiotic อยู่ดีนะคะเอาล่ะแล้วตอนนี้ค่ะถามเลยตรงๆว่าแล้วใครล่ะคะที่จำเป็นจะต้องทานตัว Phytovy Probiotic บ้าง
ก็อย่างแรกเลยคือคนที่รู้สึกตัวว่าระบบทางเดินอาหารมีปัญหาระบบย่อยมีปัญหานะคะระบบลำไส้ที่ดี
ค่ะ
หมายความว่าเป็นระบบย่อยที่เราจะต้องไม่รู้สึกถึงมันเลยเช่นไม่เลอ ไม่ตด
อ๋อ ค่ะ
ไม่ท้องอืดนะคะไม่ผายลมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือคนที่มีระบบย่อยไม่ค่อยดีเนี่ยควรทานเลยเพื่อปรับ
อ๋อ ค่ะ อ
ระบบย่อยืนะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารเช่นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนพวกนี้ควรทานคนที่มีระบบขับถ่ายที่ผิดปกติ
มค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
รวมถึงท้องเสียง่าย
อ๋อ
ท้องผูกง่ายอันนี้ควรทานเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีๆเพื่อปรับระบบลำไส้เรานะคะแล้วก็คนที่แพ้ง่ายเหมือนหนูอะค่ะ
ค่ะ อืม ลี่
แพ้ง่าย
นั่งนับที่พี่เก๋บอกลี่โดนหลายจุดมากเลยอะลี่ทั้งเรื่องของการขับถ่ายอย่างเงี้ยอ่ะลี่จะเยอะเกินไป
ค่ะ ใช่
แล้วก็ลี่จะเป็นเรื่องของการแพ้ง่ายเหมือนที่พี่เก๋บอกคือใครจะไปรู้ว่าอ๋อทั้งหมดที่เราแพ้ที่ผิวมันเป็นที่ลำไส้เราไม่ดี
แพ้ง่าย อันนี้นิดนึง ขึ้นผื่นง่ายหรือที่บางคนก็เป็นผิวแบบเป็นผื่นแบบแซบเดิมที่ขึ้นผื่นแบบไม่รู้สาเหตุผิวหนังแพ้ง่ายอะไรเงี้ยต้องปรับค่ะเพิ่มจุลินทรีย์ดีๆเข้าไปในลำไส้เราแล้วก็คนที่มีอาการของโรคภูมิแพ้อย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตัวโปรไบโอติกเนี่ยช่วยปรับได้นะคะหรือคนที่ต้องการมีสุขภาพดีแบบองค์รวมเพราะว่าอย่าลืมว่า
อืม ค่ะ
โปรไบโอติกเนี่ยดูแลทั้งหมดภายในร่างกายเลยและอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญต้องทานนะคะไม่ทานไม่ได้คือคนที่ทานยาเรื้อรัง
อืม ค่ะ อ
ทานืยาเรื้อรังกลุ่มยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะหรือ
มค่ะ ยาแก้สิวอ๋อ
ยาแก้สิวนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้คุณจะไม่มีแบคทีเรียตัวดีๆเลยนะคะคุณจะสูญเสียกองทหารที่ดีไปเพราะฉะนั้นต้องกินเข้าไปเพื่อสร้างเพื่อเติมเข้าไป
ค่ะ อ๋อ โอ้เรียกได้ว่าตอบโจทย์ตอบทุกคำถามแบบว่าเคลียร์สุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครอยากได้ต้องรีบสั่งแล้วนะคะวันนี้ลี่ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับพี่เก๋ให้ความรู้เยอะมากตอบทุกคำถามได้เคลียร์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ